สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พบกับบ่าวกบชาแนลอีกแล้วครับ สิมาให้ความรู้พี่น้องครับ เรื่องบักหอยครับ บักหอยมีจักชนิด มันแตกต่างกันจั่งใด ให้พี่น้องมาเรียนรู้กับบ่าวกบชาแนลครับ สิมาบอกเล่าประสบการณ์ ให้พี่น้องได้ฟังว่าความแตกต่างของหอยเชอรี่ บักหอยปัง แล้วก็บักหอยนา มันแตกต่างกันแนวใด เริ่มต้นที่บักหอยเชอรี่นะครับเด้อ มันสิหน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่กว่าบักหอยปังหอยนา
ปากมันสิกว้างๆ
ใช่
ปากมันสิกว้างนะครับเด้อ นี่มันสิมีหม่องบุ๋มมันอยู่แก้มมันนี่ หม่องแก้มมันสิบุ๋มนะครับนี่ นี่อยู่แก้มมันนี่บุ๋ม มันสิลุบเข้าไปตัวพี่น้อง นี่ล่ะ ปากมันสิกว้าง ดากมันสิแหลมๆ ตู้ๆ นี่ นี่บักหอย
อันนี้หอยอะไร
เชอรี่ หอยเชอรี่
หอยอะไรอะค่ะ
หอยเชอรี่คือเจ้าล่ะ
ค่ะ หอยเชอรี่ นี่หอยอะไรคะ
เชอรี่คือกัน
แล้วเนี่ย
อันนี้หอยนาบัดนี้
หอยนา
หอยนามันสิเป็นหน่วย
อันนี้
ลายๆ
อันนี้หอยปังเหรอ
เหลืองๆ นั่นล่ะบักหอยปัง เดี๋ยวว่าท่านฮอดบักหอยปัง เอาบักหอยนาก่อน นี่บักหอยนา หน่วยลายๆ ดากตู้ๆ ดากมันสิบ่แหลมเด้อพี่น้อง ดากมันสิตู้ๆ
ตู้
นี่มันสิแตกต่างกันกับบักหอยเชอรี่ ดากมันสิแหลมเปียดพี่น้อง นั่นเห็นบ่
ใช่ ดากนี้ก็แหลมแป๊ดเลย
มันสิดากมันสิตู้
อันนี้หอยอะไร
ปากมันสิบ่กว้างเด้นั่น เห็นบ่ ปากมันสิส่ำนี่ล่ะพี่น้อง ปากสิบ่กว้าง แล้วก็สิบ่มีหม่องห้อยบุ๋มคือจั่งหอยเชอรี่เด่น แก้มมันสิบ่บุ๋มครับพี่น้อง นี่บักหอยนานี่ สองหน่วยนี่ หอยนานี่ เหลืองๆ ลายๆ จักหน่อย แก้มสิบ่บุ๋มคือบักหอยเชอรี่นี่ หอยเชอรี่แก้มบุ๋ม นี่มันบุ๋มอยู่นี่พี่น้องนี่ ความรู้ครับ
หอย
ผู้ใดไปเก็บบักหอยอยู่ไฮ่อยู่นาก็สังเกตเบิ่งเอา อ้าว บักหอยปังบัดนี้เป็นจั่งใด
หอยปังมันตูดแหลม
มันตูดแหลม มันหน่วยมันสิคือกันกับบักหอยเชอรี่ แต่ว่าปากมันสิบ่กว้างนั่น เห็นบ่ เอาเทียบเบิ่งด้วยกันพี่น้อง นี่หอยเชอรี่ปากกว้าง บักหอยปังปากบ่กว้าง นั่นเห็นบ่ แล้วก็สิบ่มีหม่องบุ๋ม นี่แก้มมันสิบ่บุ๋มนะพี่น้อง แก้มมันสิบ่บุ๋ม ถามว่าบักหอยเชอรี่กินได้บ่ แก้มบุ๋มๆ กินได้ แต่ว่ามันต้องเอาตามันออก
ใช่
เอาตามันออก
ตามาออก
บักหอยปังกับบักหอยเชอรี่นี่หน่วยคือกันเลย หน่วยดำๆ กูรูแยกบ่ออกเลย คันผู้ใดเบิ่งบ่เป็น นี่มาเบิ่งแก้มมัน แก้มมันบุ๋มๆ นี่ นี่หอยเชอรี่แก้มบุ๋ม บักหอยปังแก้มบ่บุ๋ม นะพี่น้อง บักหอยปังก็กินได้ กินสุก กินสุก ต้มสุก ย่างสุกจั่งซี้กินได้เลย
แต่ว่าอันที่แตกต่างกันที่สุดก็คือสีตัว
หอยเชอรี่นี่สิแตกต่างหมู่เลยนี่ มีพิษนี่ คันแก้มบุ๋มนี่มีพิษโลด ปากกว้างๆ แก้มบุ๋มๆ นี่มีพิษ
มีพิษ ครับ จับตายเลยนะ
กินถึงตายเลยนะลูก ครับ
จับตายเลยนะ
ใช่ นี่แตกต่างกัน บักหอยนา บักหอยนา บักหอยปัง
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ นะพี่น้อง เพราะว่าหายากๆ เด้ บักหอยปังนี่ แถวบ้านอีสานบ้านเฮาก็บ่มีแล้วล่ะ กับบักหอยนานี่ หอยเชอรี่ก็เริ่มหายากแล้ว ก็สิได้เลี้ยงเอาแล้วซุมื้อนี้
ใช่
มีแต่บักหอยเชอรี่เลี้ยง คันบ่มีห้วยมีคลองอีหลีก็หาบ่ได้ครับพี่น้อง นั่นแหละครับ ความรู้นิดๆ น้อยๆ จากบ่าวกบ ชาแนลครับ มื้อนี้มาให้ความรู้พี่น้อง
ความรู้
เกี่ยวกับเรื่องบักหอยครับ ไปไฮ่ไปนา หาอยากกินบักหอย หาพ้อบักหอยหลายๆ เบิ่งบ่ออก มันบักหอยอีหยังนี่ นั่นแหละครับ คันบ่รู้อีหลีก็คอมเมนต์มาถามบ่าวกบได้ครับ เดี๋ยวบ่าวกบไปตอบในคอมเมนต์ให้
ค่ะ
กดติดตาม กด
ไลค์ กดแชร์
กดแชร์นะครับเด้อ ครับผม ขอบคุณครับ มื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องนะครับ
แตกต่าง